ทีมนี้เนี่ยทำออกมาดีมากเลยแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีก็เลยอยากจะแชร์นิดนึง งานทุกงานนะคะที่เด็กลงมือปฏิบัติแล้วก็ลงมือทำกันเป็นทีมอันนี้มันเป็นจินตลีลา สมมุติว่า เป็นโครงการโครงงานหรือเป็น กิจกรรมกีฬาสีวันพ่อวันอะไรทุกอย่างเนี่ย เป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยเนาะเป็นเรื่องเดียวกันหมดนะคะเพราะฉะนั้นตัวอย่างเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีที่ อยากจะให้ทุกกลุ่มเนี่ย ใส่ใจฟังเขานิดนึงแล้วก็ลองดูตามเขาว่าเอ๊ะที่เขาคิดแบบนี้เนี่ย เขากระบวนการมันเป็นอย่างไร แล้วเด็กจะได้เรียนรู้อะไร สิ่งหนึ่งที่ อยากจะให้อาจารย์ลองกลับไปให้ความสำคัญเพิ่มเติม ก็คือกระบวนการกลุ่ม แล้วก็กระบวนการที่เด็กต้องฝึกอย่างละครอย่างนะอย่างดนตรีอย่างศิลปะหลายๆพวกอย่างเงี้ยคือมันต้องใช้เวลาพัฒนาตนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีช่วงเวลาฝึกฝนเพราะฉะนั้นตัวชี้วัดตัวเนี้ย น่าสนใจ เพราะปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันจะถูกเอาไปใช้ระหว่างที่คนลงมือปฏิบัติแบบนี้แหละค่ะปฏิบัติของตัวเองแล้วก็ทำงานกับเพื่อน ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน โอ้โห อารมณ์เยอะเลยนะ พอใจไม่พอใจถูกใจไม่ถูกใจ ไปด้วยกันได้ไม่ได้คิดเหมือนคิดต่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาได้ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มาใช้ในการแก้ปัญหาความขัดแย้งหรือเปล่า เขาได้ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มาใช้เพื่อให้ ปัญหาระหว่างทางเนี่ยถูกคลี่คลาย แล้วก็เกิดความสำเร็จหรือเปล่าดูเหมือนว่าไม่ได้อยู่ในตัวชี้วัด ตัวชี้วัดเนี่ยมองกว้างๆมองกว้างๆแต่ถ้าจะมองลึกลงไปในระดับของ การเปลี่ยนแปลงของคนวิธีคิดและทักษะเนี่ยจะดีเพราะว่าจริงๆแล้วนี่คือปัญหาของวงการศึกษาที่เราหาตัวชี้วัดค่อนข้างยาก ที่เราบอกว่ามีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ถูกไหมคะ มันวัดจากตรงไหนมันไม่ได้วัดจากห้องเรียนแต่มันวัดจากกิจกรรมแบบนี้ค่ะ แต่ว่า ตรงเนี้ย ดีแล้วนะคะ แต่จะดียิ่งกว่านั้นเนี่ยนะมันต้องมีตัวชี้วัดที่ละเอียดแล้วก็วัดระหว่างทางมากกว่านี้เช่นในระหว่างที่เด็กซ้อมอยู่เนี่ยนะ มันจะเห็นภาพได้ไหมว่า เด็กเองเนี่ยมันเกิดความขัดแย้งขึ้นมาแล้วหรือเกิดความสามัคคีขึ้นมา เกิดการเรียนรู้จากตัวเองมากขึ้น เข้าใจ ตัวเองเข้าใจเพื่อนมากขึ้น ทีมเวิร์กมากขึ้นอะไรมากขึ้นฉันคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นตัวชี้วัดระหว่างทาง ที่เขาได้ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก่อนหน้านี้เราพูดถึงว่าเราได้วิเคราะห์กัน คุณลักษณะ อยู่อย่างพอเพียงของเด็ก ว่ามันเป็นอย่างไร เอากลับมาเชื่อมกัน แล้วจะเห็นภาพนี้ค่ะเพราะตัวชี้วัดเนี่ยฉันยังอยากจะให้อาจารย์ลองกลับไปนั่งคุยกับอาจารย์ด้วยกันนะคะว่ามันจะวัดได้ไหมตัวชี้วัด ไอ้ทักษะและคุณลักษณะต่างๆเนี่ยของเด็กเนี่ยน่าจะใส่ให้ลึกกว่านี้ได้แล้วก็หาเครื่องมือวัด ถ้าเราหาเครื่องมือวัดเครื่องมือวัดนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการถอดบทเรียนของตัวเอง เป็นไปได้ไหมคะอาจารย์ เครื่องมือวัดนี้อาจจะเป็นการรายงานระหว่างทางสถานการณ์ดิฉันไม่เก่งเท่าท่าน ท่านอาจจะเก่งกว่าดิฉันนะคะลองคิดดูว่าถ้าเราอยากจะเห็นอะไรเราลองไปหาตัวชี้วัดแบบนั้น พอเห็นภาพไหมคะนะคะลองดูเพราะว่า งานนี้มันเป็นงานที่ดีมากแล้วมันเห็นระหว่างทางเยอะแต่บังเอิญตัวชี้วัดของท่านเนี่ยมันไม่ได้วัดระหว่างทางแล้วผลระหว่างทางเนี่ยนะมันมีคุณค่ามากแล้วนั่นแหละคือการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้จนประสบความสำเร็จนะคะ งั้นฝากไว้แค่นี้ค่ะ